มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุประกาศพายุโนอึลฉบับที่ 16 เป็นฉบับสุดท้าย สำหรับสถานการณ์ของพายุโนอึลนะคะที่ส่งผลกระทบกับประเทศไทย บางพื้นที่ ทำให้เกิดฝนตกหนักตลอดทั้งคืน เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ซึ่งทางกรมอุตุได้ออกเตือนประชาชนตลอดช่วงที่ผ่านมา ล่าสุดนะคะวันที่ 19 กันยายน 2563 กรมอุตุประกาศพายุโนอึลฉบับที่ 16 โดยระบุว่า เมื่อเวลา 13 นาฬิกาของวันนี้นะคะ พายุระดับ 2 ดีเปรสชันโนอึล ที่ปกคลุมบริเวณอำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุระดับหนึ่ง หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณจังหวัดพิษณุโลกแล้วค่ะ ขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงนะคะ ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องนะคะ และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ส่วนมากทางด้านตะวันตกของประเทศไทย และด้านรับลมมรสุมของภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก จึงขอให้ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่บริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ คาดว่าพื้นที่ที่ยังคงมีฝนตกหนักได้ มีดังนี้ค่ะ วันที่ 19 กันยายน 2563 บริเวณที่มีฝนตกหนักนะคะ ภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดชัยภูมิ และนครราชสีมานะคะ ภาคกลางจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ ลพบุรี และก็สระบุรีค่ะ ภาคตะวันออกจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และก็จังหวัดตราด ภาคใต้จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา และภูเก็ตค่ะ วันที่ 20 กันยายน 2563 นะคะ บริเวณที่มีฝนตกหนัก ภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก และกำแพงเพชรค่ะ ภาคกลางจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี และชัยนาท ภาคตะวันออกจังหวัดจันทบุรี และก็จังหวัดตราดนะคะ ส่วนภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และระนองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน มีกำลังแรงนะคะ โดยมีคลื่นสูง 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตรค่ะ อ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ชาวเรือเพิ่มความระมัดระวังและงดเดินเรือจนถึงวันที่ 20 กันยายน 2563 จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุอย่างใกล้ชิดนะคะ สามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุหรือว่าสายด่วนพยากรณ์อากาศ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง กรมอุตุจะออกประกาศฉบับนี้เป็นฉบับสุดท้ายของเหตุการณ์นี้ค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณ Daily Life Express ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ